หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี ก่อนจะไปสตาร์ทกันในช่วงหมอคุยข่าวต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีช่วงนี้ของเรากันก่อนค่ะกับออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี
อืมค่ะ
นี่จะบอกว่าตัวนี้นี่คือได้รับความนิยมล้นหลามมากนะคะคุณเพราะว่าเขา
<laughs> ค่ะ
import มาจากเกาหลีแล้วก็ไม่ระคายเคืองแล้วก็ทำให้ค่อยๆผลัดเซลล์ผิวผิวจะกระจ่างใสยังเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูมีออร่านะคะ
ใช่ ใช่ใช้สมุนไพรของเกาหลี
เป็นวิธีการเลือกที่จะดูแลผิวด้วยการเลือกสกินแคร์ดีๆมาทา
ค่ะ ค่ะ
แต่บางคนก็จะใช้ shortcut หรือใช้ทางลัดเหมือนข่าวนี้ ก็คือหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นข่าวดังไปเมื่อไม่นานมานี้ว่าเขาเอาไปทำ
อืม
Pico Laser มา
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าหน้ากับเป็นหลุมเป็นตารางแบบคือมันแสบร้อนมาก แล้วก็ 3 สัปดาห์ยังไม่หายแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาใจสลายเพราะว่าหน้าเขาเนี่ยมันหนักกว่าก่อนไปทำอีกก็เลยยืนยันไปที่คลินิกเขาบอกว่าหมอคนที่ทำเนี่ยไม่ใช่หมอที่อยู่คลินิกนั้นอ้าวแล้วเป็นใครมาทำมันเนี่ยซึ่งเขาก็ไม่รู้เลยว่าหน้าเขาจะกลับมาหายไหมตอนนี้ก็คือทุกข์ทรมานใจมากก็เลยอยากถามหมอว่าอันนี้มันคืออะไรยังไงคะนั่นนะ
อู้ อืมอืม คือดูลักษณะแผลนะมันไม่ค่อยจะเหมือนเท่าไหร่เลยคุณแมน
ค่ะ ไม่เหมือนจากการทำ Pico Laser ใช่ไหม่คะ
ใช ใช่ Picosecond Laser เนี่ยถือเป็นเทคโนโลยีแรกของโลกที่เอามาใช้ในการที่ปล่อยพลังงานคลื่นสูงเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เม็ดสีมันแตกละเอียดมากเพราะนั้นการเก็บกินก็จะทำได้เร็วขึ้นนั้นระยะเวลาในการรักษาก็จะเร็วขึ้นกว่าเครื่องเลเซอร์ในแบบที่เป็นตัวเก่านะคะแล้วก็มันสามารถที่จะใช้ในการรักษาภาวะผิวหนังต่างๆได้หลากหลายมากๆนะคะแล้วมีความปลอดภัยมากนะคะแล้วก็มีผลข้างเคียงน้อยต้องบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เราเริ่มต้นจากการที่นำเอามาใช้ในการลบรอยสัก
ค่ะ
มันทำได้เร็วมากจากเดิมที่มันแตกใหญ่กว่ามันแตกออกมาละเอียดหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายก็จะไปเก็บกินไอ้เม็ดสีที่มันแตกออกมางั้นมันก็จะหายเร็ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เขาได้รับความนิยมมา พอจากที่ทำการรักษาโดยเริ่มจากลบรอยสักแล้วตรงนี้ก็จะมีการนำมารักษาภาวะอื่นๆอีกคนชอบทำมากๆก็คือช่วยในการกระชับรูขุมขน
อ
แล้วหลังจากนั้นตัวมันเองก็สามารถเอามาใช้ในการกำจัดพวกจุดด่างดำฝ้าปรับสภาพผิวให้หน้าเนียนขึ้นเอามาใช้ในการช่วยในการลบพวกรอยแผลเป็นรอยดำหรือว่าช่วยทำให้หลุมสิวมันตื้นขึ้น
ืม ค่ะ
แล้วก็สามารถจะช่วยในการฟื้นฟูสภาพผิวหน้าเอามาใช้ในการกรณีคนไข้เป็นฝ้าเป็นจุดเป็นกระด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมอหรือพื้นผิวไม่เรียบเนียนช่วยในการรักษาได้
อืม
แต่
ค่ะ
ปัญหามันอย่างนี้คุณแนนอะไรมันดังเนี่ย
ค่ะ อา
มันจะต้องมีของปลอมอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ ก็ถึงว่า
หนึ่งอาจจะเป็นของปลอมสองอาจจะโฆษณาใช่
ค่ะ ค่ะแต่ที่ใช้ไม่ใช่
แต่ ที่ใช้ยังไม่ใช่ เพราะต้องบอกว่า
อื ม
Pico Laser ก็ยังมีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่
ค่ะ
ในเมื่อต้นทุนของเครื่องมันแพงขนาดนี้
อืม
ไอ้ราคาที่แบบเป็น
ต่อครั้งมันต้องไม่ถูกหรอก
หลักร้อยหลักพันถูกมากๆเนี่ยถูกเกินไปเนี่ยอาจจะ
อืม ต้องระวังนะ
ใช่
ถ้าอย่างเงี้ยคุณหมอพอจะมีวิธีแนะนำไหมคะว่าคนอยากสวยอยากหล่อแล้วอยากจะทำเนี่ยเราต้องพิจารณาอะไรบ้างเพื่อที่แบบเช็คก่อนให้ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห แหมอันที่เราพูดกันอยู่ตลอดเวลาก็ต้องเลือกแพทย์
ค่ะ ที่สุดสำคัญที่สุด
search นิดนึง
อย่างข่าวเนี้ย
search แพทย์นิดนึง
เขาบอกคนที่ยิงไม่ใช่หมอเอาแล้วใครมายิงให้ล่ะเนี่ย
search นิดนึงที่หนึ่งเช็คแพทย์ละนี่สองเช็คเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
เช็คเครื่องก็อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วมันสามารถเช็คได้คือตอนนี้เนี่ยบริษัทต่างๆเขาก็จะมีเว็บไซต์ของเขางั้นถ้าสมมติว่าเราจะดูว่าคลินิกเนี้ยมีจริงหรือเปล่าก็ search เข้าไปในเว็บไซต์
อืม อ
ของบริษัทนั้นเลยหรือว่า
ืม
search เข้าไปในเว็บไซต์ของเครื่องนั้นเลยว่าประเทศไทยมีเครื่องอันนี้อยู่หรือไม่
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวนี้คือเขาช่วยผู้บริโภคแบบนี้
ดีจัง
ถ้าเป็นเครื่องแท้เนี่ยผลลัพธ์ชัดผลข้างเคียงน้อยเมื่อใช้อย่างถูกต้อง
อืม ค่ะ อ่า
แล้วก็อีกอันนึงคือดูราคา
ค่ะ
คือมันถูกไป
จริง
มันไม่ใช่หรอกไม่ใช่
อืม ถูกและดีบนโลกไม่มีจริงๆนะคุณผู้ชม
มันไปตามต้นทุนของมันมันไปตามความสมเหตุสมผลของมันเพราะว่าทุกช็อตของเลเซอร์ที่ถูกใช้มันมีอายุการใช้งานมันไม่ใช่ว่าหมอเขาอยากจะมาคิดแพงๆอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืมค่ะ อื ม
แต่ว่ามันเป็นเรื่องปัญหาเรื่องของต้นทุนการใช้งานที่มาจากเครื่องมือในปัจจุบันซึ่ง
ค่ะ
มันเป็นเครื่องมือที่ ใช้หมดไป
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ราคาแพง
อ่ะเพราะฉะนั้นจากข่าวก็เป็นอุทาหรณ์นะจะทำสวยทำหล่อต้องเลือกแพทย์แล้วก็เลือกเครื่องมือที่มันถูกต้องถูกโรคเราจะได้สวยหล่ออย่างปลอดภัยยังไงเป็นกำลังใจให้ผู้ชายในข่าวนะคุณหมอเนาะเป็นเราเราก็คงสะเทือนใจเศร้าใจขอให้แผลหายเร็วๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ